เราจะเห็นว่าพระองค์บอกว่าขณะที่มีนันทิเนี่ยเธอจะเห็นเกิดถ้าละนันทิจะเห็นดับ อ่ะเรารู้แล้วคนคนนี้เห็นเกิดดับแน่นอน ขณะละนันทิเจริญมรรคแน่นอน เมื่อเจริญมรรคแน่นอนเนี่ยเห็นเกิดดับ หลุดพ้นได้แน่นอน อ่า ได้ความแน่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ว่า ขณะที่ละนันทิเนี่ยเป็นการเจริญมรรคอืม เป็นการเห็นอริยสัจสี่สมุทัยกับนิโรธ พอมาเรื่องอนาคามีก็ได้ความแน่นขึ้นมาอีกว่า ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่บอกว่าเอ๊ะแล้วกิเลสที่มัน เนื้อเรื่องที่มันเก่าๆที่มันย้อนกลับขึ้นมานี่เอายังไงล่ะเนี่ย อันนั้นก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ว่า เนื้อเรื่องพวกนั้นเนี่ยคนที่มีปัญญาขึ้นมาระดับในการที่เห็นอุปติปฏิลาภิกานี้กับภวะปฏิลาภิกานี้จะไม่สนใจเนื้อเรื่องแล้วเนื้อเรื่องของอารมณ์เนี่ยหมดราคา สนใจแค่ว่าเกิดไหม ถ้าเกิดทิ้ง นะ ถ้าเกิดให้รีบละ แล้วเกิดเนี่ยคือชาติเนี่ย นะ คือความยาวนานคือความงอกของเมล็ดพืชหรือความที่จิตผูกติดกับอารมณ์ไป มันก็จะสั้นลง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 จนกระทั่งโยมสามารถละอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้หมดไป หมดไปตรงนี้ผลที่โยมได้คืออะไร อันตราปรินิพพายี โยมได้อริยบุคคลประเภทอันตราปรินิพพายีคือเราจะปรินิพพาน แต่ปรินิพพานหลังกายแตกทำลาย